วันนี้พอดีผมมาเจอน้องผมนะครับ วันนี้ก็
ครับผม
แฟนคลับเขาเยอะอยู่แล้วแหละ
โอ้ขอบคุณมาก
แต่ว่าใครที่คือ อยากจะร้องกับน้องชายผมสัก
อ่ะ
เพลงหนึ่ง แต่ผมจะร้องเพลงอะไรก็ผมไม่บอก
เออแล้วผมจะรู้ได้ไงอะ
พี่จะบอกแก
<laughs> บอก
เต่าหน้าแหนวแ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 นวของแก
มึงแนะนำก่อนเดี๋ยวมึงเป็นใคร
ผม
ในช่องเขา
ผมเป็นโจร
อ่า
พิทักษ์เสริมราษฎร์ครับเออเจ้าของเพลงว่างเปล่า
อ่า อ่า จัดไปจัดไปหนึ่งเพลง
เอาเป็น D minor นะ
ได้ครับนั่นแหละดีไหมเนี่ย
เกริ่นหมอลำ
ผมอยากร้องหมอลำ
วาย
หน้าตาผมฝรั่งนะแต่ผมอยากร้องหมอลำ
เอาเหอะไอ้พี่
ได้ไหม
พี่น้องเอ้ยผู้ใดว่าเมืองอีสานแรง
สิจูงแขนมึงมาเบิ้ง
น้ำสิท่วมฟ้าป่าสิกินดาวสมุเจ้าว่าจังไหน
ว่าจากสลา
แชมป์ ถนัดสุยกับบอกตุ๋ยพิทักษ์เสริมราษฎร์ กับผลงานเพลงอีหยัง
มาแล้วเด้อพี่น้องหมอลำใหญ่วงดัง
โอ้โห หมอลำไม่ใช่หมอลำ
รอแต่ฟังเด้อครับโอ้ยเล่นดี รอเอาให้
กูดูแล้วมึงด้นสดแล้ว
ก็ไม่รู้
ต่อต่อ
ไป
วอนแม่มั่นสาวนี่ว่า
เดี๋ยวก่อนครับ
นะ
ลืมเนื้อ มันว่ายังไงนะ
แต่ง กับเขาเถิดน้อง
ไม่ใช่เหี้ยที่กูบอกมึงกุ้มเออเอา
กลุ่มกลุ่ม
โอ้บักหามึงเอ้ยมึง
ไม่เป็นไรเอาเอาเริ่มต้นเดี๋ยวตัดเอา
อ๋ออ๋อ ไม่ต้องตัดมือไปเลยคน
ไม่เดี๋ยวไปต่อไปต่อไปต่อ
มึงตัดต่อคนเขาไม่ดูหรอก
ได้สดครับได้
แต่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 เออไปเลย
กลุ่มเอ้ยกลุ่มใจจริงๆรักรักผู้หญิงและหญิงก็ไม่สน เราเราเรามันคนจนจนจนไม่น่ามนเขาไม่มอง
เราเรามันคนจน
เดี๋ยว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 
เรา
ผิดแล้วคุณอะตัวจริงเข้ามาแล้ว
เอามึงมานั่งนี่มึงนั่งนี่มึง
เอาเหรอ
ตัวจริงเข้ามาแล้ว
นั่งนี่มึงมึงนั่งนี่
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะให้มาเดินมาเนี่ย
เอาเงาไอเอามึงกี้มึงกี้เล่นต่อเลย
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวก่อนให้กูให้กูร้องก่อนดิโอเคแล้วกูจะ
ไอ้เหี้ยสามเที่ยวแล้ว
กลุ่มเอ้ยกลุ่มใจจริงจริงรักรักผู้หญิงและหญิงและก็ไม่สน
ลมใจจริง เออ
เราเราเรามันคนจนจนจนไม่น่าบนก็ไม่มอง เราคนจนอะไรเงินอะไร เงินไรทอง สาวสาวสาวเขาไม่มองมองมองเพราะเราจนจนจนกระเป๋าแบน คนรวยรวยเขาคงซื้อละน้องลาด้วยเงินแสน เรา มันคนจน คงไม่ได้น้องเป็นแฟน คน รวยรวยเขาคงซื้อละน้องลาด้วยเงินแสน คิด ขึ้นมาน้ำตา มันไหลริน ฝน ตกมา ต้องไถนาและทำนานาดำงานจะหนักไม่หวัน ทำทั้งวันและแต่เช้ายันค่ำ
ถึงจะเหนื่อยแค่ไหน
ทำเรื่อยไปแล้วไม่บ่นสักคำโธ่เอ้ยเป็นกรรม ไม่ทำก็ไม่มีกิน
โอ้โชคชะตาวาสนาเราเกิดมาจน
เป็นกรรมกู
กิน มันขึ้นมา น้ำตามันไหลริน
จะมีสาวใดสนใจรักไม่สูญสิ้น ขอเป็นทาสเธอจะรักเธอเพียงคนเด
สีโลว์แล้ว
ยว
กูไอ้เหี้ยกูว่ามึงเล่นคนละเพลงอะเนี่ยมึงสโลว์เพลง
กลุ่มกลุ่มใจจริงๆรักรักผู้หญิงและหญิงและก็ไม่สนนะ
ดาว
เรามันคนจนไม่น่ามนคงไม่มอง
จะมีสาวใด สนใจ
ไม่สูญสิ้น ขอขอขอเป็นทาสเธอจะรักเธอจนวันตาย
ขนาดสวย
ขอเป็นทาสเธอจะรักเธอ
เฮ้ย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 ไปแล้วของขึ้นแล้วกู
ใจเย็นๆไว้ก่อนคนรักลืมดีทองเมื่อไรค่อยแต่ง
เมโลดี้เดียวกัน
อันนี้พี่กำลังสวยขอให้พี่รวยจะมาขอแดง
อ้าวไอ้เหี้ยเริ่มมั่วกันแล้ว มึงสุยกันเกินไปแล้ว
ไว้ก่อนคนหัว มีเงินมีทอง
อ้าว
อีเละเพลงไอ้มักขนาดนี้แต่ว่าไอ้จำเนื้อไว้ได้
ทีนี้ใจเย็นแรงๆนะเมื่อไรเคยแต่
ม้วนขนาดนี้
เหี้ย กูหลังๆเริ่มมั่วแล้วไอ้เหี้ย
ก่อน สักสองสามปีให้เงินพี่มีพี่จะมาแต่ง
เนี่ยวงเล่า
คันคนละคันละมาคันละมึงมึงมึงคนละละละมาคนละเจริญนะ
อย่าทำลืมลืมโอ้เพลงอะไรเนี่ย จะทำดนตรีใหม่อย่าทำลืมลืมกัน
เอาจบ เอาจบคลิปก่อนฝากฝากร้านนะเอา
อ่านะครับกับฝากร้านนะครับเด้อทุ่งลาบตามไปแดกนะครับผมอยู่ข้างโรงเรียนสารศาสตร์นิมิตใหม่
ข้างหลังมีซ่องนะครับเรื่องพี่น้องนะ
ครับผมมีซ่องครับผม
เห็นปะ ซ่องทางสีสียางไปเบิ้ง
ถูกต้องครับผมยางไปเบิ้งแพะเบิ้งแพะครับผม
ข้างหลังข้างหลังมีแพะเด้อพี่น้อง
มีซ่องครับผม
ครับนี่ครับ
พี่แพะ
ครับผม
บรรยากาศร้านบ้านๆแล้วก็เป็นกันเอง
ฝนตกฝนตกยังเขาเบิ้งหลายมือนี่มีหม่องนอนบ่มีหม่องนั่ง
ก็
วันนี้
คือผมบอกเขาแหละว่าร้านอาหารมีงานแสดงคนในเจอโฮม
วันนี้ ฮะเห็นไหม
โอ้มุกนี่มักเลยมุกนี่มักเลยไอ้มุกไอ้นี่เลยมุกนี่
ไอ้งอ
เออ
มึงเปิดร้านอาหารหรืองานแสดงเฟอร์นิเจอร์โฮม
ใช่เข้ามาเนี่ยหลงเหลงเลย
เอาท่านว่าไงครับว่าไง
ร้านเฮาได้อันนั้นนำเด้
ได้ยังครับ
นะ
ได้ไอ้บุญกุศลนำ
ว่า
มา
บริจาคเลือดไปในตัว
บริจาคเลือดไปในตัว
ครับผม
ยุงอยู่นี่เขาเลี้ยงไว้ด้วยยุงอยู่นี่เขาเลี้ยงไว้นะครับห้ามตีนะครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่เลี้ยงไว้มันเป็นยุงจากสภากาชาดไทย
ฮะ เพิ่งเพิ่งเปิดได้กี่โมงวันนี้เปิดวันแรกกูก็พาไอ้แชมป์มากูก็พาไอ้ตุ๋ยมา
อ่า ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยววันวันหน้าจะพามา
ได้สองอาทิตย์แล้วใช่ไหม
ใช่ครับสองอาทิตย์แล้ว
อืม
นะครับก็ เมาไง
ฮะ
เมา
ดูเลยเอาฝากละฝากร้านฝากร้านไอ้ไอ้โอโม่หน่อย
อ่ะฝากร้านนะครับฝากร้านนะครับ
มาอุดหนุนมาหน่อยมาอุดหนุนมาหน่อย
ฝาก ฝากน้องแชมป์ฝากแฟนๆน้องแชมป์
มึงไม่ต้องไปฝากเขามึงฝากร้านมึงเนี่ย
เอาเหรอ
ข้างโรงเรียนอะไรนะข้าง
สารศาสตร์
ช่องเขาอยู่แล้ว
อ่ะข้างโรงเรียนสารศาสตร์นะครับสารศาสตร์นิมิตใหม่นะครับ
มาสารศาสตร์ปั๊บวนรถไปทางโน้นไปที่
ไม่ต้องวนไม่ต้องวน
แล้วก็กลับมาที่ร้านชื่อร้านอะไร
แล้ววนไปทำไม
ทุ่งลาบนะครับตามไปแดกนะครับต้องบอกว่ามาที่ร้านนี้
ทุ่งลาบอะไรนะทุ่งลาบตามไปเด็ก
ทุ่งลาบตามไปแดก
search ปั๊บเนี่ยเจอไหม
ยังไม่เจอ
เพราะว่า
เพราะว่ายังทำอะไรไม่เป็นเลย
เจอเจอเดี๋ยวมึงบอกเขาไว้เจอก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็ทำเด็มึงก็ทำเออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเพจนะครับก็อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนกันบ้างนะครับถ้าอยากรักกัน
ครับ
ถ้าอยู่ด้วยกันนานๆอยากเห็นใจกันมากันเถอะฮะ
ถ้าอยากกินลาบก้อยซอยจุ
มากันเยอะ มาเลยเป็นอะไรที่อะไรเนี่ย
เชิญ
ยุงยุงไม่สัก
น่าเห็นไหม
ถ้าอยากกินลาบก้อยซอยจุต้องเชิญเลยครับสแต็กแดกตับครับเชิญพี่น้อง
เชิญที่ ครับผมไปสแตนครับมึงจะบ้าหรือเปล่าแชมป์ ทุ่งลาบ
อ๋อนครที่นี่
ร้านพี่น้อง
ทุ่งลาบ
ทุ่งลาบ
กันร้านพี่น้องกัน
ทุ่งลาบตามไปแดกใกล้ที่ไหนไปที่นั่นตามไปแดกก็มานี่
อ๋อ
นี่ไงมึงมึงมึงไม่ถูกไอ้อีทไง
นะครับสแตนตามไปนู่น อะไร
มึงไม่ถูกไอ้อีทไงมึงก็อย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ถูกกันแต่ว่าความเห็นไม่ตรงกันเฉยๆ
ก็ร้านไอ้อีทก็ร้านน้องกูมึงก็น้องกูแล้วทำไมไปเขาก็
ก็ก็ก็ใช่ไงผมผมไม่ได้เผาร้านเขานี่
เออ
เอ้ยเขารวยผมอยากรวยบ้างทำไมอ่ะ
เออก็แต่ว่าร้านอีทอร่อยเนี่ย
ถ้าถ้าถ้า พูดง่ายๆเลย ร้านพี่อีทนะกับข้าวอร่อยทุกอย่าง ไม่ว่าเป็นส้มตำซอยจุนะร้านพี่อีทอร่อยมากแต่ถ้ากินร้านพี่อีทแล้วอย่าไปกินร้านอื่นนะ เพราะว่าจะไม่กลับไปกินร้านพี่อีทอีกต่อไป
ไอ้เหี้ยมึง
ไม่ร้านพี่อีทเขาบอกว่าสโลแกนร้านเขาอาหารเนี่ยทุกอย่างเลยนะถ้ารสชาติเพี้ยนนะเปลี่ยนได้
ยังไง
เปลี่ยนร้านเปลี่ยนร้านแดกก็ได้เลย
ตบหัวแล้วรูปหลังมึงอ่ะไอ้ มึงอ่ะ
เอาจบคลิปก่อนครับขอบคุณทุกคนด้วย
โอเค
ไอ้เฮ้ยแก้ไขด้วยร้านนี้
ครับ
เฮ้ย
ร้านนี้ก็ก็
อร่อย
ก็ลองไปดู
อ่าใช่
ลองลองลองไปดู
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ร้านในโอโม่ก็ลองมาดู
เอาผมนี่ทำทำใหม่ๆสดๆทุกอย่างเลยนะครับมามาอยากให้มากันอยากให้มากัน
ก็อร่อยนะ
เย็นๆไปก่อน
ไว้ก่อน
เอาจบคลิปที่พี่เลย
เงินน้องมีเงิน
จบคลิปเลย
มีทองจะมาขอมัน
เอาจริงนะตอนนี้ไม่เหมือนพิทักษ์เสริมราษฎร์เลยครับเหมือนขี้เมาที่
รออีกสองสามปี
ไอ้สัตว์ไปกูกลับแล้ว
อ่ะขอบคุณมากครับผมขอบคุณพี่เหลือเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเชิญเชิญใครมาพี่ไอ้เชิญเลยมา
กลับแล้ว เชิญอะไรนะ
เชิญใครมากินบ้าง
มึงยังจะเชิญใครมาอีกเหรอ
เออเชิญสิ
ไอ้เหี้ย
มาอุดหนุนไม่ไม่ผมดูเลย
เรียกไอ้อีทมามึงเรียกชวนไอ้อีทมาแล้วมารักกัน
โทรโทรกูมาแล้วเสือกกลับก่อนกูอีกไอ้เหี้ย
ไปต่อ